vivo Y สิบเจ็ด เอส เปิดตัวแล้ว สมาร์ทโฟนน้องเล็ก สเปคครบเครื่อง วางจำหน่ายแล้วในราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ช่วงนี้นะครับแบรนด์โทรศัพท์มือถือระดับโลกอย่าง vivo ได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือน้องเล็กตัวใหม่อย่าง vivo วาย สิบเจ็ด เอส ครับ โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เน้นดีไซน์ที่ทันสมัยมากขึ้นนะครับ ถึงแม้จะเป็นตระกูล Y Series ก็ตาม ส่วนกล้องเนี่ยจัดมาเต็มๆนะครับ ด้วยความคมชัด ห้าสิบ ล้านพิกเซล กับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ ลื่นไหลด้วย แรม นะครับ ที่มีเทคโนโลยี แรม เสมือน แรม สามจุดศูนย์ ด้วย ขยาย แรม ได้เพิ่มขึ้นถึง หก กิกเลยทีเดียวครับ ความสว่างนั้นได้ถึง แปดร้อยสี่สิบ นิตนะครับ ไร้ความกังวลแม้ใช้งานในที่แสงจ้าครับ ไฮไลท์คือสีม่วงครับ Granite Purple นะครับ รวมถึงสีเขียว Forest Green ด้วยให้แสงสะท้อนที่ดูสวยงามมากเลยนะครับ หน้าจอเป็น แอล ซี ดี ขนาดใหญ่ หกจุดห้าหก นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus ครับ จอโค้ง สองจุดห้า ดี น้ำหนักเบาเพียงแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก กรัมเท่านั้นนะครับ ชิปเซ็ตที่ใช้เป็น MediaTek Helio จี แปดสิบห้า ครับ รอมหน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกครับ ตัวนี้ให้แบตเตอรี่มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ใช้งานได้เต็มวันเลยทีเดียว ถือว่าเป็นมือถืออีกหนึ่งรุ่นที่มีความน่าสนใจครับ และเปิดขายในราคาเพียงแค่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ ถือว่าเป็นมือถือหนึ่งรุ่นที่มีความน่าสนใจ และสามารถที่จะลองไปดูเครื่องจริงได้ที่ศูนย์บริการทั่วประเทศเลย สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย